เฮ้ย
อ้า
เดี๋ยว นายจะนอนแล้วเหรอ อย่าพึ่งเลยเรามาเล่าเรื่องความหลังกันดีกว่า ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อืม อืม นะเจอแล้ว จำได้ไหมในวันแรกน่ะนายต้องหลบอยู่ที่หลุมที่ตัวเองขุดขึ้นมายันเช้า เพราะนายสร้างบ้านไม่เป็นน่ะ แล้วจำได้ไหมตอนที่นายใช้เวลาขุดเหมืองทั้งวันจนไปเจอเพชรแต่อยู่ creeper ก็มาข้างหลังนายน่ะ และจำได้ไหมตอนที่นายสารภาพรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเธอก็ไม่กลับมาอีกเลย
อ้า อ้าย
หลานเอ่ย
ครับคุณตา
หลานรู้ไหม การที่เราจะทำให้โลกสวยงามขึ้นน่ะ ต้องทำยังไง
รู้ครับ มอบความรักและความห่วงใย ให้กับทุกๆสรรพสิ่งบนโลกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ หลานน่ะ แค่ต้องการเพลงที่ฟังดูยิ่งใหญ่เพลงหนึ่งเท่านั้น
ว้าว
อะไร
อืม อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน พบกับผมเบลเซอร์กับรายการ
เลเซอร์แนล
ในวันนี้มี Blaze หลายตัวได้เอามาร้องทุกข์ใน Nether ว่ามีคนมาบุกรุกและทำร้ายร่างกายพวกเขา เราจึงส่งทีมงานเข้าไปสำรวจ ตอนนี้ทีมงานน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมภาพสดกันได้เลยครับ สวัสดีครับผมเบเซตตอนนี้ผมอยู่กับเบลสตัวที่อ้างว่าถูกทำร้ายมา ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ผมผมไม่รู้ จู่ๆเขาเข้ามาในประตูแปลกๆ แล้วเขาก็ถือของแปลกๆเข้ามาทำร้ายพวกเรา ของแปลกๆ ไม่ทราบว่าลักษณะมันเป็นยังไงครับ มันยาวแล้วก็ขมมาก สีมันวาววับสะท้อนไปทุกที่ มันใช่สิ่งที่ฆ่าพี่น้องผมไปถึงหลายคน ใจเย็นๆนะครับ คุณจะต้องไม่เป็นไร โอ้ นั่นไงครับ เขาอยู่ตรงนั้น โอ้ไม่นะ เขากำลังตกมาทางนี้ ไม่ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไม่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  เอ่อ <coughs> งั้นเรามาดูที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ขอแสดงความยินดีจากช่องชิโจฮาเนะที่มียอด sub ครบ หนึ่งหมื่น Subscriber มา มาแล้ว ใครก็ได้หยุดเขาที วันนี้เวลาหมดแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า กับผมเบลเซอร์กับรายการเบลเซอร์เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแกจะทำอะไรนะ ไม่ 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 ไม่
สตีฟ ฉันกลับมาแล้ว
โอ้เฮ้ไปหาของมาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็นิดหน่อย ยังไงก็ขอบใจนะที่เฝ้าบ้านให้ฉัน
อ๋อ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อืม บ้านเธอนี่ไม่ค่อยมีของกินเลยนะ
ชาลี ชาลี แกอยู่ไหนน่ะ สตีฟ เธอเห็นชาลีไหม
หืมชาลีไหน นี่ฉันทำสเต็กไว้ให้เธอด้วย
โอ้ขอบคุณนะสตีฟ หืม อร่อยมาก ชาลีจะต้องชอบมันมากแน่
ชาลีคือใครเหรอ
หมาของฉันน่ะ เธอน่าจะเห็นมันนะ มันน่าจะอยู่แถวๆ นี้ สตีฟ เธอใช้เนื้ออะไร มาทำสเต็กน่ะ
ผ่านมาเกือบหนึ่งปีแล้ว มนุษยชาติกำลังจะได้รับเกียรติยศกลับคืนมา ชนะแน่ การตอบโต้ของมนุษยชาติน่ะ คือหลังจากนี้
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。
อะฮะ
走れソリ
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ สิ้นปีแล้วนะครับ มีความสุขมากๆนะครับทุกคน ใช้ชีวิตให้สนุก ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนานาไปให้ได้นะครับ แล้วก็ก้าวไปพร้อมกับผม เจอกันปีหน้าครับ